เขาทักมาแค่สวัสดีครับ อาจจะแบบขายของหรือเปล่าแหม
นั่นสิ
เดี๋ยวนี้มีผู้ชายทักมา อันนั้นไหนเขาทักมาว่าอะไรอ่ะ
นี่ไงก็สวัสดีครับ
โอ้โหเขาพิมพ์ผิดเปล่าเขาส่งผิดแชทเปล่า ฮะ
จะแบบ
ผิดแชทเหรอ
ไม่ผิด
แล้วยังไงทำไมหน้ามัน
ไอ้ ก็พ่อหนุ่มคนเนี้ยนึกว่าจะทักมาจีบสรุปคือทักมาถามปัญหาให้แฟนจ้ะ <laughs>
ฉันว่าแล้ว
ไม่เคยจะช่วยเพื่อนเลย
แหม ฉันว่าแล้วอ่ะเขาถามว่า
เข้าเรื่องถือว่าช่วยผู้หญิงคนนั้นก็แล้วกัน
โอ้แต่น่ารักเนาะถามให้แฟนเรา
แต่ก็จริง <laughs> เขาบอกว่าสวัสดีครับผมชื่อนัทนะครับอายุ 24 ปี
อ่า 24 ปี
รับราชการเขาบอกว่าผมอยากรู้ว่าปวดท้องประจำเดือนเนี่ยมันเป็นยังไง
โอ
ดูใส่ใจเนาะ
้ ใส่ใจเนาะ
เพราะว่าเห็นแฟนเนี่ยเป็นบ่อยๆเวลาปวดืเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลย
อ ม โอ้โห
งานก็ต้องหยุดบางทีก็นอนยังไม่ได้จิกมือจิกเท้ามันเจ็บอะเนาะ
มันแบบอืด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 อย่างเงี้ย
ขาอ่อน แล้วยังมีขาอ่อนไม่มีแรงอีก
อ๋อ เข้าใจได
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าคุณนัทเนี่ยไม่เข้าใจว่าประจำเดือนเนี่ยมันจะทำให้เป็นขนาดนั้นได้เลยเหรอ
้ ผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจ
นึกออกปะผู้ชายไม่เข้าใจ บางครั้งนะผมก็รู้สึกสงสารบางครั้งก็คิดว่าเขาแกล้ง
อืม เฮ้ย
พอไปคิดว่าเขาแกล้งเขาก็น้อยใจหาว่าผมไม่ดูแลเลยนี่พานทะเลาะกันซะอีก
อ่า อืมปัญหาครอบครัว
เขาอ่ะใช่เขาเคยบอกว่าเขาเป็นไส้ติ่งอันนั้นอ่ะเขาคิดว่าเขาปวดมากละ
อ๋อ อ่ะ
แต่การปวดท้องประจำเดือนเนี่ยมันดูเหมือนปวดมากกว่าการปวดไส้ติ่งอ่ะ
อื ม
เขาก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรแล้วเขาจะแก้ปัญหาเนี้ยให้แฟนเขาได้ยังไง
อ่าจริงก็คือปวดท้องประจำเดือนมันก็เป็นปัญหาของผู้หญิงอะเนาะ
ใช่
แบบเจอกันได้บ่อย
จริงๆ
ใช่ซึ่งจริงๆปกติแล้วก็อยากจะอธิบายให้คุณผู้ชายเข้าใจ ว่าอ่ะมันก็มักจะเกิดในช่วงก่อนที่มีประจำเดือน 1-2 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันแรกๆของการมีประจำเดือนก็ปวดท้องได้
อือหือ ถูกต้อง
ซึ่งอาการปวดเนี่ยมันก็มีได้หลายแบบนะทั้งแบบปวดหน่วงปวดเกร็งได้ตั้งแต่แบบน้อยๆจนแบบปวดรุนแรงก็มีเหมือนกันใช่แบบทำอะไรไม่ได้เลยก็ได้เหมือนกัน
จนจะบ้าจะบอ จริงจริงจริง
ใช่นอกจากนี้เนี่ยอาการปวดท้องมันก็ไม่ใช่แค่อาการเดียว
อือหือ
มันอาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยได้
เช่น
ปวดหลังอะไรอย่างงี้หรือแบบเหงื่อออกเวียนศีรษะปวดหัวท้องอืดท้องบวมก็เกิดขึ้นได้คุณผู้ชายก็
อ๋อ อืมอืม อือหื อ
อยากให้เข้าใจ
อยากให้เข้าใจ
นอกจากเข้าใจแล้วเนี่ยจริงก็มีแบบทิปเล็กๆเอ้ยเผื่อแบบไปเอาใจคุณแฟนได้อ่ะ
เอ้ย อ่ะคุณ ฟังเลย ดีค่ะ
เอากระเป๋าน้ำร้อนอย่างแรกเลยคือเอากระเป๋าน้ำร้อนไปให้คุณผู้หญิงไปประคบบริเวณแบบท้องน้อยหรือหลังอะไรอย่างงี้ก็จะแบบช่วยให้ดีขึ้นได้
อ่ะ ค่ะ อืม อือหือ บรรเทาบรรเทาอืม
หรือแบบก็แนะนำให้อาบน้ำอุ่นนะ
อือหืออือหือ
นอกจากนี้เนี่ยเราก็อาจจะแบบพาไปทำกิจกรรมที่มันผ่อนคลายเบาๆแต่ผ่อนคลายแบบโยคะ นั่งสมาธ
อิ
อะไรอย่างนี้ก็ช่วยนะ
ื มอือหือ
หรือว่าก็คือชวนกันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นแหละ
อ่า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 เรื่องนี้ดี
อันนี้ก็จะช่วยลดอาการปวดท้องได
อื้อหือ
หรือว่าถ้าสมมติคุณแฟนเนี่ยหรือคุณภรรยาเขากินยาคุมอยู่
อ่าฮะ
ก็อาจจะแนะนำให้ลองเปลี่ยนเป็นยาคุมกำเนิดแบบช่วยลดอาการปวดท้องได้เหมือนกัน
อันนี้ดีก็ช่ว่ยอือหือ
ใช ก็คือจะช่วยลดอาการได้ แล้วก็อย่าลืมแบบเรื่องการดูแลทั่วไป
อือหือ
อย่างกินผักผลไม้
อ่า
ให้อาหารดีๆ ลดอาหารที่เค็มจัดหวานจัดใดๆ
ก็ช่วยได้
ก็ช่วยได้ค่ะไม่ยาก
โอ้โห แฟนคุณนัทจะแบบโอ้ย happy แล้วคุณนัทก็จะ
happy โอ้ย
happy ชีวิตดีไปด้วย
ถูกต้อง
เรื่องนี้ไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าฉันรู้เรื่องนี้เธอคุมได้
ฉันรู้ เรื่องนี้เธอคุมได้